สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการผ่าโลกฮวงจุ้ยท่านผู้ชมครับวันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องของบันไดครับท่านผู้ชมครับบันไดบ้านเรือนที่อยู่อาศัยตามหลักฮวงจุ้ยที่ดีมีสามข้อดังนี้ฮะท่านผู้ชมครับที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับควรหลีกเลี่ยงแล้วก็จะได้ผลดีวันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องการที่สร้างบ้าน ร้านค้าบันไดนะครับมีข้อสำคัญดังนี้ฮะท่านผู้ชมครับที่ควรหลีกเลี่ยงตามผมมาครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับบันไดสามข้อสำคัญนะครับได้บันไดดีข้อที่หนึ่งบันไดที่ดีนะครับต้องไม่เทออกหน้าบ้านข้อที่สองบันไดต้องเป็นเลขคี่หมายถึงคนเป็นเลขคู่หมายถึงคนตายเลขคู่ใช้กับวัดหรือศาลเจ้าดีที่สุดครับต่อมาข้อที่สามบันไดบ้านอยู่อาศัยใช้บันไดสามขั้นห้าขั้นเจ็ดขั้นเก้าขั้นถือว่าดีครับเป็นเลขคี่แต่ถ้าร้านค้าห้ามมีบันไดนะครับเพราะว่าโชคลาภเงินทองไม่เข้าหรือไม่ขึ้นบ้านนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับร้านค้าไม่ควรมีบันไดเพียงแต่ยกสูงจากฟุตบาทนิดหน่อยก็เพียงพอแล้วกันฝุ่นนะครับแต่ถ้าหากจำเป็นก็ไม่ควรบันไดเกินหนึ่งขั้นนอกจากธนาคารหรือสินค้าขนาดใหญ่เช่นขายรถยนต์แท้งน้ำหรือศูนย์ราชการอย่างนี้ก็ใช้ได้ครับแต่สถานประกอบการไม่ควรมีบันไดดีที่สุดครับท่านผู้ชมครับบันไดมีความสำคัญนะครับตามหลักฮวงจุ้ยแล้วถ้าบันไดมีขวางเหมือนขวางโชคขวางลาภนะครับมันจะเรียกว่าเรือพลังของชีนะฮะจะขึ้นช้าแล้วก็เงินทองจะเข้าน้อยมากที่สุดครับฉะนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงไม่มีบันไดดีที่สุดเช่นว่าเรามีฟุตบาทนะฮะแล้วก็สูงจากฟุตบาทเป็นเนินนิดหน่อยอย่างนี้ก็พอแล้วครับดูตัวอย่างเช่นถนนเยาวราชไหมครับหรือตามสถานที่ต่างๆตามจังหวัดต่างๆกลางเมืองต่างๆร้านค้าที่อยู่อาศัยนั้นเรียบเหมือนเราต้องเข็นรถออกได้เลยอย่างนี้ถือว่าดีที่สุดครับท่านผู้ชมครับเรื่องของฮวงจุ้ยยังมีอีกหลากหลายแต่วันนี้ผมนำเรื่องดีๆเรื่องของบันไดมานะครับอยากให้ท่านนั้นร่ำรวยมั่งคั่งอยากให้ท่านมีเงินอยากให้ท่านชมคลิปของผมแล้วได้ประโยชน์ต่อการฟังในเรื่องของฮวงจุ้ยครับมากๆที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชมครับลองไปใช้ดูนะครับลองไปปฏิบัติดูแล้วก็ฮวงจุ้ยผมยังมีอีกหลากหลายเรื่องเล่านะครับลองกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วผมยังมีคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมในเรื่องของฮวงจุ้ยและเรื่องตัวเลขด้วยท่านผู้ชมตอนนี้มีข่าวดีอย่างครับผมมีเหรียญของสุนทรีวารีและก็รวมถึงน้ำมันชอละอาครับท่านผู้ชมครับน้ำมันชอละอาครับกำลังขายดิบขายดีเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมที่สนใจก็ทักไลน์มาหาผมได้ลองมาพูดคุยกันนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับเรื่องของตัวเลขด้วยเลขในเบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์มงคลเลขมังกรถ้าหากท่านมีสถานที่ประกอบการดีๆแล้วมั่งคั่งร่ำรวยอยากจะได้เลขดีๆนะฮะใช้สักเบอร์หนึ่งหรือบางทีซื้อจากที่อื่นมาแล้วมันไม่ได้ตรงกับโฉลกของท่านเลยหรือไม่ตรงกับธุรกิจของท่านเลยลองทักไลน์มาหาผมครับผมยินดีให้คำปรึกษาเรื่องเบอร์โทรวางใจผมธวิโรจน์ เจ็ดแปดเก้า หนึ่งหกแปด วันนี้สวัสดีครับ